นะโม
เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันเลยนะฮะวันนี้คุณอยู่กับผม NUTNGa นะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม Pixel Peak อีกเช่นเคยนะครับ ในส่วนของวันนี้ฮะเราจะมาทำการรีวิวผลไฟที่ผมได้มาเนาะในส่วนของ EP ที่แล้วมันไม่ใช่รีวิวเต็มๆไงEP นี้ผมก็เลยอยากจะมารีวิวให้ดูนะฮะ โอเค จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลย คุณฟองครับ
ครับผม
คุณเป็นอะไรครับ
ผมเพิ่งมีผมคุมไม่ได้ ผมมีอำนาจแต่ผมไม่รู้วิธีใช้มัน
อ๋อ มึงไม่ต้องใช้นะ
<laughs>
โอเค เดี๋ยวเริ่มต้นนะฮะ คุณฟ้องคุณเคยได้ยินเรื่องที่ฮาคิจะเพิ่มความแรงของ damage ตัวผลไหมครับ เคยได้ยินเรื่องนี้ไหม
เคยเคย
วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่า เรื่องนี้เป็นความจริงหรือว่าเท็จนะฮะ หลายคนอยากรู้นะครับ โอเค งั้นอย่างแรกเลย เดี๋ยวผมจะขอ test เรื่อง damage ก่อนก็แล้วกันนะครับ คุณฟ้อง คุณปิดฮาคิสิ
อ่ะ
คุณปิดฮาคิก่อน คืออย่างนี้ในหลาย ๆ เกมจะมีความเชื่อว่าฮาคิเนี่ย ทั้งลด damage ที่โดน ทั้งเพิ่ม damage ที่ทำเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูแบบเต็ม ๆ เลยนะครับอย่างแรกเลย นะครับ ตอนนี้คุณฟ้องไม่มีฮาคิ ผมไม่เคลือบฮาคิ ผมจะ skill ใส่คุณฟ้องนะ เห็นไหมมันจะไม่โดน
ไม่โดนติดก็เปิด
ถ้า
PVP เปิด PVP
เออว่ะ
เปิด PVP
โทษโทษโทษ
เปิดเดี๋ยวนี้นะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว หน้าแตกเลยไง เอาใหม่ มายืนตรงๆอ่ะ อย่างนี้อย่างนี้
อ่าได้ได้
อ่ะ เอานะแซดแล้วนะ จะแซดแล้วนะ
มา โอ้เรา 24
ทั้งหมด 480 damage นะครับ 20 ฮิตเนาะ โอเค ต่อไป นะครับ ผมจะทำการ เคลือบฮาคิ มาดูกันว่าคุณฟองเขาจะโดน
โอ้ว่า
damage แรงขึ้นหรือเปล่า นะ1 2 3เท่าเดิมเลย 20 เพชร 480 damage เห็นไหมฮะ ไม่เพิ่มแล้วก็ไม่ลด คุณฟ้องคุณลองเคลือบฮาคิซิว่าจะโดน damage เบาลงไหม
เข้ามาเลย
โอ้ยืน act ซะด้วย นี่เลย นี่เลย20 hit 480 damage เท่าเดิมเลย สรุปแล้วฮาคินะครับ ไม่เพิ่ม damage ไม่ลด damage เข้าใจตรงกันนะฮะ ถ้าอยากรู้ว่าไอ้พี่แล้วมันเพิ่ม damage ดาบกับลด damage ดาบที่โดนไหมผมให้ดูเลยนะ อันนี้เคลือบฮาคิอยู่นะ ผมจะฟันธรรมดา 63สมมติว่าผม skill ไม่โดน
ไม่โดน
เขินไหมล่ะ
ฮ่า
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 พอ
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวผมเอาใหม่ ผมต้องเล็งตรงๆก่อนอันนี้โดนแน่
เออ
เท่าไหร่อ่ะ
53
53โอเค ต่อไปผมจะไม่เคลือบ คุณฟ้องเคลือบไว้เหมือนเดิม
เดี๋ยว
เอ้ยแล้วผมจะฟันโดนเหรอผมฟันไม่โดนดิใช่ป่ะ
ให้ผมเดาว่า ผมเดาว่าคุณจะขึ้นศูนย์
ไม่เพราะว่ามันต้องเคลือบไงอ่ะงั้นผมจะเคลือบแล้วคุณปิด
อืม ใช่มันต้องเคลือบ
ผมต้องเคลือบแล้วคุณปิด อ่ะ
เดี๋ยวไม่เกี่ยวคุณก็ฟันผมไม่ได้อยู่ดี
ทำไมอ่ะ
ผมมีพลังของไฟ
เนี่ย
คุณลองปิดดูสิคุณก็ฟันผมไม่เข้า
อันนี้ไงก็เปิดแล้วนี่ไง เห็นไหม ก็63เท่าเดิม
63เท่าเดินบ้าเลย <chuckles> โอ้ย <chuckles> อ๋อ เออว่ะ63เท่าเดิมนี่หว่า
คุณหลอนอะไรอ่ะสรุปก็คือนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวผล
โทษ
หรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวดาบ ก็จะไม่เพิ่มไม่ลด damage เนาะต่อให้มีฮาคิหรือไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดสงสัยว่าเอ้ยพี่แล้วหมัดจะเพิ่มไหมอ่ะคุณฟ้องลอง อ่ะคุณฟ้องลองเอาหมัดมาต่อยผม
อ่า หมัดเหรอ
เอาแบบเคลือบสิเตะมา
นี่
81
81
แล้วก็ skill อะไรก็ได้สัก skill หนึ่ง
81เหมือนกัน
81อ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะลองปิด นะครับอ่ะ
อ่า นี่ไง
81อ่ะ
81รอ skill Z แป๊บหนึ่ง
โอเค
อ่ะเอานะ
อ่ะ
เนี่ย 81เหมือนเดิม
81 เห็นไหมฮะไม่ว่าจะเป็นผลจะเป็นดาบหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวหมัดก็จะไม่เพิ่ม damage แล้วก็ไม่ลด damage อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่า มันเพิ่มอะไรยังไงไหม
อ๋อ ตัวฮาคิเนี่ย นี่ผมไปดูมาแล้ว
อ่ะเขาว่าไงมั่ง
มันจะเพิ่ม damage ให้กับ melee และหมัดครับ ถ้าเป็นฮาคิขั้นหนึ่งเนี่ย
แต่ อ่ะฮะ
จะเพิ่ม6
อ่ะฮะ
ฮาคิขั้นที่สองเนี่ยจะเพิ่ม9ส่วนขั้นสุดท้ายขั้นที่สามเนี่ยจะเพิ่ม14
แต่ว่าอย่างอื่นคือไม่เพิ่มถูกไหม
ใช่ไม่เพิ่มอย่างอื่นเลยเพิ่มแค่ damage ดาบกับ melee
แต่ว่าคุณก็ลองแล้วว่าไม่ว่าจะเคลือบหรือไม่เคลือบคือ damage ก็ไม่เพิ่มถูกไหม
อ่า
หรือ
เพิ่มนะ
เพิ่มเหรอ
มันเพิ่มใช่ใช่มันเพิ่มอยู่แต่ว่า สำหรับต่อยธรรมดานะ skill มันแทบไม่เห็นผลเลย
อ้าวก็เมื่อกี้คุณต่อยธรรมดาก็ damage ก็81เท่าเดิมเนี่ย
ก็คุณมีผลไฟอ่ะมันต้องต่อยตอนไม่มีฮาคิอ่ะเนี่ยถ้าอย่างนั้นลองต้องลองกับมอน
อ่ะลองไปดูมอนกัน
อ่านี่ นี่ดูมอนนะ อ่ะผมเตะ อ่ะ นี่ขึ้น 80
80 อ่ะคุณลองเคลือบ
อ่ะ พอผมเปิดฮาคิปุ๊บ เตะมัน อ่ะเห็นไหมขึ้น81
ว้าวเพิ่มตั้งหนึ่งเนี่ย
<chuckles> เห็นไหมผมบอกว่า
มีเหมือนไม่มีเลยท่านผู้ชม
มันมี มันมีเหมือนไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะแต่
ฮาคิเกมนี้มันดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าเกมอื่นนะแต่ว่าอนาคตอาจจะมีอัปเดตเข้ามาเนาะอันนี้ก็ต้องรอโอเคในส่วนของเรื่องฮาคิเราไขข้อสงสัยกันแล้วเรียบร้อยนะฮะต่อไปจะเป็นการ test ในส่วนของตัว skill ไฟนะครับ skill ของผลไฟเนาะอ่ะ skill แรกเลยหิ่งห้อยเพลิง นะครับ ก็เห็นกันไปแล้วแหละว่า 480 damage เนาะมีทั้งหมด 20 ฮิตเราสามารถลากเมาส์ให้มันไปได้ตามใจชอบเลยแต่เป็น skill ที่ PVP จริงค่อนข้างโดนยากนะฮะโอเค skill ที่ 2 ครับ ตัว X ปึ๊บ อันนี้มันจะค้างได้แป๊บหนึ่งแล้วมันจะให้เราเล็งว่าจะลงตรงไหนเนาะสมมติผมเล็งมันก็จะมาลงตรงนี้
อู้
ประมาณนี้เลยต่อไป skill V อันนี้จะเป็น skill ที่แรงที่สุด อันนี้ก็คือถ้าไม่ตายของเขาเลย
จักรพรรดิเพลิงอู้
นี่เลย โป้งแล้วคุณดูนะคุณดู
โอ้ย <chuckles>
damage ที่เขาจะโดนต่อจากนี้นะ ยังไหลไปเรื่อยๆครับ เรื่อยๆฮะ
อุ้ยเผาดอกละ41
เรื่อยๆครับ
โอ้ยอย่างแรง
สรุปเลยคือ 1,152 เลือดเรามีกันเท่านี้คือท่าหนึ่งนี่จะครึ่งหลอดเอานะ แรงนะท่านี้ถ้าโดนแล้วก็
จริง
ท่าสุดท้ายครับผมจะเป็นตัว E
หมัดเพลิง
นี่ท่าหมัดเพลิง แปม
โอ้
แล้วดูฮะทำ damage เผาต่อนะครับ
เผาดอกละ28
ทั้งหมด
แรงอยู่นะ
477 นะแล้วก็สุดท้ายเป็นท่าบิน ค่อนข้างมีประโยชน์สำหรับคนที่ไม่ชอบขี่เรือหรือว่าจำเป็น จะต้องแบบหนีผมบอกเลยว่าใช้ดีอยู่
ใช่แถมไม่ต้องกดค้างด้วย
แต่ถ้าเกิด ใช่แต่ถ้าเกิดลงน้ำเนี่ยก็คือดับเลยแต่เกมเนี้ยผลไฟหรือว่าปีศาจทุกผลลงน้ำเลือดจะไม่ได้ลดหวบเห็นไหม ยังมีแบบให้คุณโดดมาแล้วปรับเป็นผล รอเวลาปุ๊บกดที แค่นี้ก็รอดแล้วเห็นไหม
อืม
เกมนี้น้ำทะเลไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่เลยนะครับแต่อยู่นานๆก็ไม่ดีเนาะ โอเคเรา test ในส่วนของตัว skill กันไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง PVP จริงให้ดูเลยใช้งานจริงเลยว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงมันจะโหดแค่ไหน นี่คือจะเป็นการ PVP ระหว่างผลไฟกับผลไฟเลยเดี๋ยวผมขอ save จุดเกิดแป๊บหนึ่ง PVP การใช้จริงให้ดูเลยนะฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผม โยเออเออเออ นกก็ยังมันเหมือนเดิม
มันไม่ไหว
<chuckles>
โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะเริ่ม PVP กันเลยนะครับรอบเดียวใครชนะคนนั้นชนะเลยเดี๋ยวผมขอ reset character แป๊บนึง mana ผมไม่เต็ม สู้กันใช้ mana ค่อนข้างเยอะ
เฮ้ย 2 ใน 3ดิ
2 ใน 3เลยเหรอ ได้
เออคุณต้องวัดกันดิ คุณคิดว่าคุณใครทีเดียวไม่มีทางชนะผมได้หรอก
คุณกลัวแพ้ก็พูดมาคุณฟอง
ต่อให้ ไม่ผมต่อให้ไงเกิดแบบเอ้ย
อันนี้ PVP จริงเราจะสามารถผสมทั้ง skill ตัวผลไฟแล้วก็ดาบหรือว่าจะหมัดก็ได้เนาะเพราะว่า test แบบใช้งานจริงก็เล่นแบบจริงๆเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามันคงไม่มีใครเล่นแค่ผลไฟอย่างเดียวหรอกเพราะเขาก็ต้องเล่นคู่กันเนาะโอเคมา ผมจะนับ 1 2 3นี่เลยผม 3แล้วผม skill เลย
เนี่ย เปิดก่อนไม่ปูดโอ้ย มาดิ อืมหิ่งห้อยเพลิง
ทำอะไร นี่ก็มาดิ
อืม มามาโอ๊ย
เอาไปแดก อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดน
นี่เอาคืนไปดิ
ไม่โดน
เฮ้ย นี่อ่ะ รู้จักลูกเตะหรือเปล่าโอ้ย
โดนดิลูกเตะ
แรงแรงนี่แรงจริง
สรุปคือกูไม่ได้ใช้ผลไง
<chuckles> อืม
เนี่ยต่อยอุ้ยอย่าบินหนีดิวะ นี่ไงเอาไปดิ
เฮ้ย
เรียบร้อยเข้ามาแบบนี้ก็เรียบร้อย
อุ้ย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 
ต่อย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  ต่อยซ้ำ
โอ้ย นี่ล่ะ หมัดเพลิงอีกรอบนึงเป็นไร อุ้ยดาบแรงยังอ่ะ
เนี่ยของจริงไอ้หนุ่ม
เฮ้ย ตายซะ
ไม่โดนไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดนเลย
ตายไปเถอะ ตายสักที ตายสักที
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน
โดนใส่ไปดิ
เข้ามาก็เรียบร้อยท่านี้จับดีมาก
โอ้ ไม่ไม่
ท่านี้จับดีมากฮะ เรียบร้อยยังอีกเหรอ
ยังไม่มีทาง
ฟันเลย
เฮ้ยแย่แล้ว
ฟันเลย อุ้ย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 ่อุ้ย
นี นี่นะ
มันจบแล้วนะคิน
ไม่ เออ
เรียบร้อยฮะ 1-0 นะผู้ชม เป็นไงสุดยอดไหมครับผลไฟ
เฮ้ย
ชอบนะดีเลยผมว่าใช้ได้เลย
โอ้
ในส่วนของ skill ที่ผมชอบ
เผาแรงมากเลยอ่ะ
แรงแรงคือถ้าโดนนี่เรียบร้อย skill ที่ผมชอบเป็นพิเศษคืออันนี้เลย คือถ้าศัตรูโดนสักทีนะคือจบเลยมันจะเป็น
เออท่านี้จับดี
mini stun ที่แบบทำให้เรา skill ได้แบบยาวๆเดี๋ยวผมรี character แป๊บหนึ่งอะ มารอบสุดท้ายนะฮะ
ไอ้รอบสุดท้ายอะไร
เฮ้ยมันรอบสุดท้ายอยู่แล้วไม่สองอะรอบเดียวเท่านั้นแหละมา
ยังเหลืออีกตั้งสองโอ้ไม่มีทาง ไม่มีทางที่ผมจะแพ้สองตาติดหรอกนะ
อ่ะนะอันหนึ่ง สองสามมา เดี๋ยวผมเปิดด้วยนี่เลยเปิดเห็นปะ
เปิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ยรู้ดี
หรูดี
รู้ดีเหรอ
หรูดีเหรอ
กระโดดเข้ามาดิ
ยังก่อน ยังก่อนหนุ่มน้อย
แย่ละ ไอ้จะ
อัดหยุดก่อน
นี่ละกระเด็นไปเฮ้ยไม่กระเด็นเหรอ
อุ้ย
นี่
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมอุ้ยอุ้ยโดนเห็นปะ
คืนไป บอกแล้วไงไม่ทางแล้วผมจะแพ้สองตาติดหรอก เฮ้ย อะไรกัน
เฮ้ยอย่าหนีดิ
ทิ้งท่าล่ะ ผมไม่มีทางหนีอยู่แล้ว
เรียบร้อย ไม่หนีเหรอไม่หนีจริงหรือเปล่า ทำอะไรทำอะไร
เฮ้ยเข้ามาดิ เฮ้ยแย่ละแย่ละ
เรียบร้อยเอ้ยยังไงต่อยก่อน
เอาติด <chuckles>
มันจบแล้วนะคินผมเข้าถึงตัว
ไม่
มันจบแล้วคุณฟ้อง เฮ้ยโดนโลบอย่างนั้นเลย
เฮ้ย
ฉลาดดีนี่นม
แย่แล้ว โดดโดนถีบเลย
นี่เลยผมใช้อัดหน้าเลยแล้วผมต่อยต่อโอ้โห
เฮ้ย นี่เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน
นี่ละ
หยุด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 ก่อนใจเย็นหยุดใจเย็นใจเย็น
อย่า นี
อุ้ยแรง
่ บอกแล้วไม่ทางแพ้สองรอบติดหรอก
เฮ้ย แต่ผมว่าใกล้นะ
เตะไป
ใกล้แล้วนะผมว่าใกล้แล้วนะ
เฮ้ย กระเด็นไปหน่อย
อุ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว โอ้ยผมโดนท่าสุดท้าย
เรียบร้อย
โอ้โหถึงกับหูฟังหลุด
เห็นไหมผมบอกแล้วคุณไม่มีทางชนะผมสองครั้งติดหรอก นะคุณนัทนะ
ผมต่อให้ไงเดี๋ยวคุณน้อยใจ
เอ้ยใช่หรือเปล่า
ไป reset ตัวดีกว่าไป
ได้เลย
รอบนี้ผมเอาจริงนะท่านผู้ชม
เข้ามาเลย
มา ให้มันจบไป
อื
ผมว่าผมติดเล่นมากเกินไปแล้วมาอันหนึ่ง
ม
สอง สาม
เปิดก่อนได้ปูดไง
อุ้ยแรงว่ะ
นี่นะ
เฮ้ยจะไม่โดนเลยเหรอถามจริง ใจคอจะไม่โดนให้เลยเหรอ
เอ้ย
เรียบร้อยไหมโดนไหม
ชื่อ ไม่โดน
อุ้ยแรงว่ะ
บอกเลย หมัดเพลิงระยะเผาขนไม่โดนเฉย เฮ้ยเอ้ยแย่ละ
โดนไปดิท่าเนี้ยโคตรแรง
อยู่ข้างบนฟ้าไม่มีทางโดนหรอกนี่เอาคืนไปเอาคืนไปโอ้ย
โดนแล้วคุณอะ
แย่คอมโบกากาศ
เรียบร้อย ต่อต่อต่อ ต่อ
เอ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่ง
ต่อ
มาเด้มาเด้ โดดลงไปโดดลงไปมาเด้หลบเฮ้ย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 
เรียบร้อยอันนี้โดดลงน้ำเองไม่เกี่ยวนะถือว่าอยู่ในการต่อสู้ลงน้ำเอง
เฮ้ย พาลงน้ำ ขี้โกงเหรอขี้โกงเหรอพาลงน้ำเหรอ
อะไรโดดลงไปเองแท้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพาลงน้ำบอกบอก ขี้โกงมันพาลงน้ำ
โดนดิ โดนดิ
โอ้มันโกงมันโกงผม พาผมลงน้ำ
<laughs> ลงเองหรือเปล่า
เอ
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่
อกระเด็นลงน้ำก็มีละ
โอ้โหโคตรแรงไอ้สัตว์
นี่ยิงยิงยิง
ยิงอะไรกูยิงอะไร
โอ้ยโอ้ย
รอบนี้แหละมึงลงไปอีกรอบนึง
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เอ้ยจ่าไม่ทันโอ้ย
โด น โอ
นี่แห้ละคืนไปคืนไป
ย
นี่ไงเอ้ยลงลงไปลงไป
ไอ้เหี้ยนี่จะดันกูลง
ลงไป ลงไปลงไป คอมโบกาอากาศเอ้ยมันสวน
อะไรอะไรมึงอะลงไป
<laughs> ไม่โอ้ย
มึงอะลงไป
สวนเหรอนี่คืนไป <laughs> ขี้โกง เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว โดดหลบแบบดิจิตอลโอ้โหรอดเฉย
กูจะตายหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยผมจะตายไม่ยังก่อนยังก่อน
อื ม จักรพรรดิเพลิง อุ้ย เฮ้ย คุณนัท
อะไร
ผลเกิด
เอาไปก่อนไปก่อนไปก่อนยุติยุติไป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 
ยุติเร็ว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 
ไปเร็ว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 
โอ้ ไม่สนแล้วไม่ตีแล้วเดี๋ยวค่อยมาวัดตัดสินก็ได้ขอผลก่อน
ตีเหี้ยอะไรไร้สาระ ขอผลก่อนไปเร็วไปเร็ว
งง
เหี้ยเกิดกันแบบ
เฮ้ยเอาวะเกิดเฉยเลย
เรียวๆเลยท่านผู้ชม
เฮ้ย ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมีคนแย่ง
ก่อนนี้อีกเหรอใช่เหรอก่อนลิงเหรอ
เฮ้ยก่อลิง
อีกแล้วเหรอ
ใช่ก่อลิงก่อลิงจริง
ก่อนนี้เกิดบ่อยมากท่านผู้ชม
เก็บเรือก่อน
อะไรอะหัวอะไร
น่าดีอะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งเก็บนะไม่มีคนมาผมขอไปดูหน่อย
โอ้
นะขอดูหน้าตาสิ
ผลอะไรไม่รู้อ่ะผมไม่รู้เหมือนกัน ผลอะไร ผลอะไรอ่ะ
ขอถือหน่อย ผลอะไรอ่ะ
เฮ้ย นั่นดิ
<laughs> อยากกินจังเลย
อืม
อะไรอะไรทำอะไรทำอะไรทำอะไรเอ้ยอย่าต่อยผม
อืมอืมอื ม อืมสงครามยังไม่จบเรายังไม่ได้นับศพ
ไอ้เฮียนี่
<laughs> จะไปไหน
ไอ้เฮียนี่มันจะเล่นทีเผลอท่านผู้ชม
นี่ ยิงยิงเลย
ไปละ
เฮ้ย เฮ้ยมันไปไหนแล้ว กลับมา
ไปละ โอ
เอ้ยมันหนี้
แม
กลับมานะเว้ย
่ กูได้ผลแล้วเจอกันเพื่อนขอบใจนะ